เปรียบเทียบนาติดกัน ใช้ใบหยกกับไม่ได้ใช้
อันนี้สีแล้วหมูก้อนนี่เด้
อืม นี่ นาข้างกัน ข้างของตาที่ใช้กิ่งทองใบหยก
อืม ดูสิจ้าว่าซั่น
อันนี้ของตาอันนี้ข้างข้างกัน ข้างกันก็จะเป็น มีหญ้าเยอะ เนี่ย อันนี้คือนาข้างกัน
ตาเบิ่ง
อันนี้คือของที่ใช้กิ่งทองใบหยก จะไม่ค่อยมีหญ้า แล้วก็ต้นข้าวก็จะแข็งแรง นี่ข้างกัน <laughs> โอ้แตกต่างกันจริงๆเลย โอ้โห
แต่ของเจ้าของเพิ่นสิหัวเพียง
อืม
เพิ่นมากัน
สูงถ่วมหัว มันลมไหล <laughs> ยากยาก ตะกี้แก้นวันนี้ลม เขาถ่วมหัวบ่ได้เห็นหอดค้นสีดปุ่นนะเขามอเขามอ อันนั้นคือข่างกันของพ่อใหญ่หมอ หญ้าแดงจึงครึ่งบ่แม่นเขาออกห่วงเด้ดอกหญ้าคักๆ อันนี้ของ หน้าตาเสาทั้งหมด นี่คือข้างกัน ข้างกัน ไปยันถึงสีแดงหน้าตาหม้อตาหม้อ นะพ่อใหญ่หมอเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างกัน เห็นเห็นเลยนี่นี่
ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบ สามารถหว่านได้ หนึ่งไร่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตปลอดภัยไร้สารเคมี